หนู มึงนึ่งข้าวอยู่พี้บ่
ค่ะ สิล้างถ้วย
หึ
ถ้วยข้าว
บ่ กูเข้าใจว่ามึงเอาอันข้าวลงไปไว้ให้เขานึ่ง เออ แสดงว่าเขานึ่งเองแล้ว พี่น้องเอ้ย ตื่นขึ้นมายามเช้าๆ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง หลายคนก็คือสิฮู้อันยอดบริจาคมันเนาะ อีกหลายคนก็อาจสิยังบ่ทันฮู้ ยอดบริจาค ยอดช่วยเหลือครอบครัวลูกแปด พี่น้องเอ้ย เขาน่ะ บ่แม่นว่าหยังดอก ครอบครัวลูกแปดเฮาก็สงสาร แต่จั่งใดวะ แต่ลูกหก ลูกหกเฮาก็สงสารคือกัน <coughs> ยอดบริจาคทั้งหมด ยอดช่วยเหลือทั้งหมดนะ ผู้ใหญ่ใจดีหลายคู่หลายคนที่ฝากเงินมาให้เฮาเอาไปเฮ็ดอันนั้น ไปเฮ็ดอันนี้ เฮาก็ยังบ่ทันได้ไปเฮ็ดเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นก้อนอยู่บัดนี้ ก็เลยแบบรวบรวมใส่กันเลย พอดีได้ 66,200 บาท พี่น้องเอ้ย และเฮานะ เฮาเห็นจำนวนเงินมันหลายขนาดนั้น ยอดบริจาคหลายขนาดนั้น เฮาก็เลยคิดน้อยใจ น้อยใจอันที่ครอบครัวลูกหกนะ ที่เขาคลุกคลีกับเฮาส่ำครอบครัวเดียวกัน เฮาก็เลยคิดน้อยใจแทนครอบครัวลูกหก ถ้าเกิดว่า ถ้าเขาฮู้เขาก็คือสิน้อยใจอยู่ แต่นี่เขาบ่ได้เบิ่งคลิปดอก เพราะว่าเขาบ่มีโทรศัพท์เบิ่งคลิป แต่เขาฮู้ เขาคงสิน้อยใจ แล้วก็จากที่เขาทำดีกับเฮามาตลอด ส่งกับข้าวกับน้ำมาตลอด ได้หยังเขาก็เอามาให้เฮากินเนาะ นิสัยเขาดี เขาดีเบิด ลูกเต้าเขาก็บ่ได้ดื้อ การเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเขาก็เก่ง และเฮานะคิดว่าคลิปนี้นะ เฮาสิมาถามผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็คนเบิ่งทุกคนว่า เฮาน่ะอยากไลฟ์ขอบริจาคช่วยเหลือครอบครัวลูกหก เพราะว่าตอนนี้นะเถียงนาเขาก็เซแล้ว เถียงนาเขานะ พอแต่หลบฝนได้น้อยเดียวอยู่ในตะล่างนะ ข้าวเขาก็สิเบิดกินตอนนี้นะ แล้วเฮาน่ะอยากให้ช่วยในส่วนตรงที่แบบว่า ได้ส่ำใดก็เอาหั้นนะ เฮาน่ะอยากไลฟ์สดเปิดรับบริจาคช่วยครอบครัวลูกหกบาดนี้ เล็กๆน้อยๆก็ช่วยเหลือกันหั้นนะพี่น้อง พี่น้องสิว่าจั่งใดคอมเมนต์บอกแหน่เด้อ เฮาควรไลฟ์ช่วยครอบครัวลูกหกบ่ เพราะว่าครอบครัวลูก 8 นี่เฮาว่าสมควรแล้ว ได้อัน 60,000 กว่าบาทนี่ เฮาว่าสมควรแล้ว แต่ว่า หรือว่าผู้ใดสิฝากมาช่วยเหลือครอบครัวลูก 8 อีกก็ฝากมาได้ ก็เฮาก็บ่ได้อันนั้นดอก ก็บ่ได้ว่าดอก แต่ว่าสำหรับเฮานะมันแบบมากมายแล้วก็เพียงพอแล้วส่ำนี้นะ นั่งดีๆเด้อลูกเด้อ ลุงสิเข้าขึ้นไปถ่ายคลิปนี่ นั่งดีๆ นั่งดีๆ มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดเวียก มื้อนี้วันพระวันศีลก็เลยบ่ได้เฮ็ดเวียก เฮาก็นอนคิดอยู่เบิดคืน สิว่าเฮาบ่ใช้สมองบ่พี่น้องเอ้ย ใช้สมองเลยทุกมื้อนี้ ช่วงเวลาที่ครอบครัวลูก 8 มาอยู่นำเฮา ใช้สมองบ่ หนึ่งคือ เฮาสิเอาเงินในไสมาซื้อกับข้าวกับน้ำสู่เขากิน หั้นแหละหลักๆ เฮาสิไหวบ่ หากบ่ไหวก็ต้องไหว เรื่องบ่ไหวนะ แต่ว่าเรื่องกับข้าวนี่นะ แต่ละมื้อเฮาสิหาหยังน้อสู่เขากิน เฮาก็คิดอยู่ แล้วบัดนี้เฮามาคิดตรงที่แบบว่า เฮาเห็นยอดบริจาคเขามาให้ครอบครัวลูก 8 หลาย แล้วบัดนี้ลูกหกบาดนี้ ลูกหกผัดเขาผัดทำความดีแบบทำกับเฮามาตลอด ช่วยเหลือเฮามาตลอด มีหยังมีหยังก็ให้เฮา มาส่งมายื่นให้เฮากินตลอด แล้วคือบ่ได้ปานนี้ ก็เลยคิดนะ แล้วเฮาอยากถามคนเบิ่งเบิดทุกคนที่กำลังเบิ่งอยู่เนาะ เฮาอยากเปิดไลฟ์สดซ่อยครอบครัวลูกหก สิว่าแนวใด ให้เฮาไลฟ์อยู่บ่ ถ้าบ่ให้เฮาไลฟ์ขอ เฮาก็สิบ่ไลฟ์เนาะ เฮาถามส่ำนี้แหละ มื้อคืนนี่ฝนตก อ้าย ใส่ส้งแหน่ มันบ่อยากใส่ เอาผ้าห่มนะ ตุ้มมันไว้ มื้อนี้นะบ่ได้เฮ็ดอันเวียกนะ ทำความสะอาดแหน่เด้
โดย สมมุติสิเก็บขยะแต่เช้าเลยจ้ะ
โอ้ ไปนั่งอยู่พู้นก่อนลูก สิไปไสนี่ เออ มาตากไว้เร็วๆ
จู้ ตื่นจีจู้
บ่ตื่นก็ซ่างมัน มันนอนโลด ยามเช้า บ่ได้ฮั่วบ่มื้อคืนนี่บ่ มันบ่แฮง เฮานอนฟังอยู่ เฮาว่า คันมันแฮงน่ะสิลงมาเอิ้นขึ้นไปนอนพุ้น ใส่ยูกิไปใส่วะ แฮปปี้ขึ้นมาพี้ลูก ไก่ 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 นึ่งข้าวสุกเรียบร้อย เอาไปกินอีกเด้อ จักหน่อยจั่งขึ้นไปเอาติบข้าวลงมาใส่ มื้อคืนนี้ฝนก็ตกว่ะ คันแม่นมันมาแฮงนี่เนาะ คิดอยู่อยากให้มันมาแฮงๆ อยู่ พอสิมีน้ำในไฮ่นาดำแหน่มื้ออื่น ก็ฟังอยู่ ลุงหมีว่ามึงลงไปเบิ่งเขาเด้อว่าซะ ฝนตก ก็ฟังอยู่ พัดเงียบไปเลยฝนก็นะ สบายดีป้าลุงเร็วๆ
สบายดีป้าลุง
เป็นแนวใด หึ เป็นแนวใด อันได้ฮับเงินบริจาคเลย
ดีใจ
เอายกมาพี้ก่อนลูก พี้ พี้ พี้
เดี๋ยวไปกวบไอ้ตัวนี้ นี่ นี่
เด้ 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 ร้านนี้ เอาเคี้ยวกวบเอาลูก อันนี้ค่ะ
ดีใจเลยเนาะ
โดย
เงินตั้ง 60,000 กว่าบาท หลายคนก็มาบอกให้เฮาให้หักออกไว้ มันหักบ่ได้ดอกพี่น้อง ถ้าอยากให้หักนั่น หรือว่าอยากให้เฮานั้นต้องระบุมา ซื้อกับข้าวกับหยังก็ได้ ตาแป๋วเลยบักอรชุนวุ่นวาย หั้นแหละ อยู่นำกันก็คือที่เฮาว่านั่นแหละ โดยเฉพาะเด็กๆ ห้ามดื้อ ได้ยินแล้วบ่
ได้ยินแล้วแม่
ต้องฮู้จักเคารพผู้ใหญ่ลูก
โดย
ลุงหมีน่ะต้องฮู้จักเคารพลุงหมี ต้องเว้าม่วนๆนำลุงหมีน่ะ ลุงหมีเป็นคนเฮ็ดกับข้าวให้ซุมเจ้ากินในแต่ละมื้อ
โดย
โดย
แต่ในส่วนเงินนี่เฮาก็ยังบ่ทันเว้าดอกพี่น้องว่าสิเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังหั้นนะ
โดย
เพราะว่าเงินมันก็หลายหมื่นอยู่เนาะ สิไปฮุบใส่แต่อย่างเดียวมันก็เป็นไปบ่ได้ FC เพิ่นก็แนะนำมาว่าให้ซื้องัวก็ดีคือกัน
โดย
ซื้องัวไว้เลี้ยงก็ดีคือกัน
โดย
นอนหลับฝันดีบ่มื้อคืนนี้
โดย โดย
ฝันอีหยังแหน่ หือ
ยูกิว่าคือว่าฝันลิงบ่พุ่นน่ะ
หือ
ยูกิได้บอกแม่อยู่เช้าพุ่นน่ะ
ยูกิฝันเห็นลิง
เพิ่นว่าเลขลิงนะเพิ่นบอกแม่
เลขลิง
แม่นบ่ยูกิ ยูกิเลขอะไร
เอา เฮานี่ปล่อยลิงแล้วจับลิงแล้วหยุมหัว
<laughs> จับลิงแล้วมาหยุมหัวซะ ที่ฝันเห็นลิงน่ะความหมายคือผีปอบ
โอ้
<laughs> อึ้งบ่ ฝันเห็นลิงเห็นหมาน่ะคือผีปอบ
โอ้
ผีปอบมันมาหา บ่ต้องย้านดอก อยู่ไสมันก็มีเบิดหั้นแหละ มันหากบ่ออกโตเนาะ <laughs> หั้นแหละ มันก็สินอนหลับหั้นแหละเนาะ หรือว่าจักว่านอนบ่หลับบ่จัก จักว่าคิดนำเงินบ่จัก
หลับอยู่จ้ะ
ปรึกษากันอยู่บ่มื้อคืนนี้
บ่
ก็ได้ปรึกษากัน เฮาสิเฮ็ดหยัง เฮาสิเริ่มต้นหยัง
แม่นจ้ะ
ต้องคิดให้มันเป็นชิ้นเป็นอันได๋ บ่แม่นว่าสิไปลุมเข้าแต่เฮือนได๋
โดย
ไปลุมเข้าแต่เฮือนมันก็ได้แต่เฮือนหั้นแหละ มันบ่ได้หยังได๋
โดย
ได้มาขนาดนี้เฮาต้องแบบฮู้จักตัวใดที่มันแบบสามารถต่อยอดได้นะ เฮาก็เอา บ่มีเป็ดมีไก่ก็หาซื้อเป็ดซื้อไก่ไปเลี้ยง
คิดว่าอยากซื้อแบ้เลี้ยงจ้ะ
แบ้เลี้ยงก็ต้องเลี้ยง ต้องเบิ่ง
โดย
บ่แม่นไปปล่อยให้หมากัด
โดย
ซื้อก็ซื้องัวหั้นแหละ
โดย
งัวก็ซื้อเอาแม่กับลูก
โดย
ลูกติด
โดย
โอ้ย เงินปานนี้นะ มันสามารถได้งัวตั้งสี่โตพู้น
โดย
สองแม่ ซื้อแบ้ ซื้อแบ้ก็เลี้ยงเอาหั้นแหละ เบิ่งเอา
โดย
พอเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไป แต่ว่าหลักๆนะ ที่เราคิดไว้นะพี่น้องเอ้ย ต้องเฮ็ดห้องน้ำ เพราะว่ามันสิสะดวก แล้วก็มันก็สิคุ้นเคยกับเด็กน้อย
โดย
ให้มันคุ้นเคย เวลามีแขกผู้คนไปเยี่ยมไปยามจั่งซี้ เฮ็ดก็บ่ให้เฮ็ดแบบใช้งบหลาย ใช้งบประหยัดเอา
โดย
ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละเนาะ
โดย
ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณนะแม่ลูก
โดยขอบใจเจ้าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคน
ขอบคุณขอบใจผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนทางไทยก็ดี
อืม
ที่ขอ
ที่ช่วยเหลือมาเนาะ
โดย
โดยที่ช่วยเหลือพวกเขา
ก็บ่ได้คิดว่าสิได้ขนาดนี้ เบิดของป้าดำนะ บ่ได้ยัง
เออ
โยนให้มันกินซะลูก โยนลงไปตาราง
เก็บเบี้ยดี
ปลาแดกนั่น โยนลงไปพู้ทางพู้ให้มันกินไปโลด นอนกันอยู่เถียงนาเมื่อคืนเนี่ย มื้อนี้น่ะขึ้นไปยาหลังคาเด้อ เดี๋ยวสิให้บักดำมาขึ้น
โดยโดย
พากันขึ้น
โดย
หั้นแหละจุดทางน่ะ บ่อนทางนอนเลยพอดี มาดูไก่น่ะ
โดย
มันก็ดีใจปกติแหละเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้ขนาดนี้เนาะ
โดย
โดย
ก็ญ้อนความใจดีของคนไทยใจดีหั้นแหละเนาะ
โดยแม่นจ้ะ
บ่แม่นว่าบางคนว่าคนไทยน่ะขี้สงสารนู่นนี่นั่น บ่แม่นขี้สงสารดอก
โดย
คนไทยเพิ่นเป็นคนใจดี เพิ่นใจดี
ใจดีแล้วก็
เห็นแบบนี้แล้วเพิ่นช่วยเหลือ
คนใจดีเพิ่น
โดย
เป็นได้ช่วยมาได้ถึงขนาดนี้นะ
แม่น มีแต่คนไทย
โดย
ยังบ่ทันมีคนลาวจักคนใด
โอ้
พี่น้องเอ๋ย
โดย
เราบอกไว้ตรงนี้เลยว่ายังบ่ทันมีคนลาวจักคน
โดย
มีแต่คนไทย ขอบพระคุณหลายๆที่แบบ
โดยพูดมันดิ
ศรัทธาในตัวเรา แล้วก็ขอบคุณหลายๆ
ดิ ขอบคุณดิ
ก็อย่าลืมซัปพอร์ตช่วยเหลือเราแล้วกันเนาะ
โดย
หลาย
นบ
บ่ข้ามโฆษณากดติดตามเรา แล้วก็เบิ่งจบคลิป
นบไว้เลยนบดี
นกเป๊ะ
นบ
ก็ส่ำนี้
เออ
นี่
เขาก็สิอยู่นำเราอีกหลายมื้อ จักว่าได้เงินแล้วอยากเมือแล้วบ่จัก
ยังอยู่จ้ะ
บ่
บอกให้โดยยังเจ้า
หือ เมือใช้เงินเบิดก็หิวคือเก่าเด้อสิบอก
โดย
เงินก้อนนี้น่ะมันบ่ได้อยู่นำตลอดไปใด
โดยแม่นเด้อเจ้า
นบดิ
อย่าไปว่าได้แบบได้เงินแล้ว มันเคยมีมาเดะ เคยมีมา พอได้แล้วก็หนีแบบนี้
อ๋อ อืม
พอได้ อั่น สมใจ สมใจมัก สมใจต้องการแล้วก็หนี
เออ
หนีแบบ ตัดขาด แบบยอมตัดขาดกับเราเลย แบบ
โอ้
สิบ่พึ่งเราอีกนะประมาณนี้
โดย
อ๋อ
สุดท้ายก็บ่มีสิกิน
โอ้
ก็มี
แม่นแม่นแล้วจ้ะ
เพราะฉะนั้นต้องคิดต้องคำนึงหลายหลายเนาะ
โดย
โดย
ก่อนเราสิได้มา
โดย
มันมาจากไส มันมาญ้อนหยัง
โดย
ต้องคิด แล้วก็ต้องบอกต้องสอนมันพร้อมลูกนะ ให้มันรู้จัก
โดย
โดย
ต้องบอกต้องสอนตั้งแต่มันยังน้อยนี่ขึ้นไป
โดยทางที่บ่รู้ว่าครับ ทาง
บัดมันใหญ่แล้วสอนมันบ่ได้ได๋ มีแต่มันแหล้วสิสอนเจ้าคืน
โดย
โดย
เออ
ทางเอาบ่รู้ว่า
โอเคพี่น้องขอบคุณหลายหลายเบิดทุกคนที่ติดตาม
โดย
มื้อนี้ก็บ่ได้ดำนาก็ให้เด็กๆพักผ่อน จักสิกินหยังแหละ
นะมือลูกนะมือ คุณเด้อพ่อลุงแม่ป้า
ขอบคุณเด้อพ่อลุงแม่ป้านะแม่ลูก
ขอบคุณเด้อลุงแม่ป้า
นางแฮปปี้